แม่ยังบ่มาเกณฑ์เทอไหบ่มาก็อยู่พูดหนอนอยู่พูดแม่เหรอโอ้นหหนอนทุกคนเนาะอืออืออือส่พ่อเลยไม่ต้องใหาย <c oughs> คนเก่งเส็ดน้ำตาไปสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกางยินดีตอนฮับทุกทานเข้าสู่ซองของบาราลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องก่าตอนนี้เนาะพอดีเขาผ่านมาทั้งนี้ เากัเลยจะเข้าไปเยี่ยมยามถามขา่าวทางน้องนุ่ยนะทุกคนเนาะน,น้องนุ่ยน้องตอมน้องแต้มเนาะพอดีว่าเฮากะบบุตรมาทั้งนี่โดนเติบเฮากันเลยว่าจะมาเก็บภาพเก็บอาชีตประจำวันของน้องๆนะห้ทุกคนได้เบิ่งน้ำกันพอหายกินหอดเนาะพอดีโอ้ถูเฮาบุไร้มาดวนแล้วก็มีเอฟซีถามหานะีนะ่กลเป็นโอกาสดีอีกมือนึงทุกคนกาบ,บ่หูวว่าทางครอบครัวของน้องนุ่ยจะเป็นอะไรจะอยู่สบายหรือว่าจะถูกลงก่าเก่้าเนาะนี่กา ไปเบิ้งพร้อมๆกันเนาะกับปาเพ่อนแต่ละเมืองเพ่อนจะเป็นอะไรนะพอหายคิดฮอดแลทุกคนเนาะโอเคเขาเข้าไปอ่าลินน้ำน้องๆพร้อมๆกันเนาะโอเคเนาะตอนนี้เขากับมอดเพื่อนน้องนุ่ยอีกเนาะทุกคนอ่าเขาจะเข้าไปหยี่มยามน,น้องนุยนะ่ยเนาะทุกคนเนาะบูว่าจะอยู่เพื่อนหรือบอสบายดีมีคนอยู่เพื่อนบอ โอ้ฝ่าเขินน้องหนุ่ยเนี่ยเปยมาแล้วก็ทุกคนน,คน,นปวดมาแล้วนะจับเบยูเนาะสบายดีอืยูอ,อ,อ,อยู่แต่พอของน้องหนุยน่ยเนี่ยกน้องเงียม เฮ้ยเนียมแตงเมื่อแตงซาลีในน้องนุ้ยมาหนะโอ้หม่อมแมวมดสบายดีไหมนุ้ยสบายดีสาวผู้อ๋อมาพี่สบายดีงามๆก่อนสบายดีบ้างสบายดีงามๆไหมโอ้บนนอนทุกเดี๋ยวใช่เอกินข้าวแล้ว บ่มีข้าบ่มีข่าเอ้าวคือบ่มีข้าวกินหิวข้าหิวข่าอีกแล้วเมื่ออื่นพ่อแม่เที่ยงกันบังแม่โอ้เขาพิดกันที่พ่อแม่ตีกันเดี๋ยวนี้แม่น้องไปใส่แม่แม่อยู่นี่แม่อยู่เงินเหล่านู่นนือเฮามาให้แม่พ่อแม่ตีกันเฮาให้บังแม่นี่อืมสมพู่เงิน ปีมืดเนาะทุกคนนะเปนห้เอิม้ะเออไ่ต้องให้นีไบ่ต้องให้เขาเขาเพิดกันเมื่อวานนี่นะมืนมืซื้อกม่ยังบ่มาเกินเ่มาก็อยู่ บุญเน่าน่าจะบุญแม่โอ้หน่อยเถอะก่อนเนาะอืมอืออือชมพ่อหละไม่ <c oughs> ต้องใหายคนเก่งเสียน,น้ำตาไปห <c oughs> นุยน่ยหนุ่ยบ,บอกแม่ว่าอนาไม่ต้องตีพอพอไปสร้างปาร์คเรา แม่บาตนดีเ่อดเพ่าสาแปกไมรู้เขาตจเอยู่กับใครวันนี้เขาด่าเพิ่อนเพื่อนนักเพื่อใค้เพื่นอยู่กับพ่อวันนี้อืมเอาทุกคนนะเอาไปเอา้มือหยยด้เพื่อนหยุูว่ามาให้มา้เอานนี้ มสมโพอ่อใหญ่ามากเลเห็นเงี้ันปีอยู่นาะนแค่แค่มันเขาเจ้าตีกันเราฟันให้เงิ้ตีมันอย่างหน,น,นองเมนียไม่ได้กินข่าเธอเนาะ,ะยังไม่มีใครได้กินเอเนาะ sao? Sบาย đi mẹ? đi. ờm. Bén vẫn như vậy Chưa, chưa. Nhớm bác chưa, em chưa. คอ้ีกีม่ไุดกมูอ้ยกรนีเลาชหันเออรบานเลยข้บานี่เขาลากอ่ะอเขาลไปเั่งยนหันไอเม่ไปปลูกเขาหนาเขามาตอนเลี้ยงไปเห็นเลยเครื่องเอินไฟหอาไปมดอันหมอไฟเม่ยังพ่มีเลยเนาะหายมดเลย เอาไปเลยนะบริจาคเละดันนี่ถ้าลูกอมาส่งตืิมเจะมีไปปะอีทงพุ่นเลยอันน่ะแพงสุราเซียร์ยุ่งกว่คนก็รักเขาเอาไปหมดเลยนะดอกไฟดวองอยังไงเชนนะ่ะก็ไปหมดอ๋อผมไมีเลยนะเดนนะี่นะเอาไปทำพอหนุ่ยไปอยู่แค่นะ่ะพ่อะยันอยู่มันอยู่เ่า,อาโอ้อีแม่ไปเห็ดเวียงเลยครับไปเห็ดไปบนได้ครักับไปนำ้ำไอแม่อย่าหันหันอู๋น้า โอ้หายหมดเลยแม่หม้อไฟหมดหยังเนาะหายหมดดอกไฟดอกหยังบ่มีเลยเบิ่งบ่สร้างเฮ็ดเลยดื้อนี่น่ะแขงสุรัเสียวเฮาก็ลักก็หายเลยลักยังขุดไปหมดน่ะปัดบ่สร้างเฮ็ดเลยดนีมมาเฮ็ดเวียงมาอยให้อย่าห้องมาก็มามืดอีกเฮ็ดกินข้าวกินน้ก็มืก็ค่ ยังเป็นแม่ก็เอาจ้างได้เงินเลยไปซื้อเพื่อันเอามาใส่ยวนี้ใส่เพื่องดิอือนี่ใส่เพื่องเพื่องไปยันเขาก็มาลักเอาไปกับเม่ก็ซื้ออีกอ๋อจับบุด้อ่ะไม่เห็นน่ะไม่เห็นไผ่เลยนะลูกเลยอ้แม่ก็ไปเห็นวิ่งขึ้นเมื่อวานออกไปมาแล้วบ่เห็นไผ่เขาเอาเขาคือเอาต้นเว้นทะเลอืมอืมอันนู้นขนมอ่ะ ไขนมมาตอนขอบใจวใจใจอเลยปอกกินไหมปอก,กินไหมยาก,กินขา้าวม่ได้กินข้าเศ้าเนี่ยข้วก็ม่หันตั้งบ้ามาให้ทำมันกินพอหันยืนยน้ำกันันกทึกกันเนยแต่ <c ười> อาเขาอึดมิอนึงก่อนหนึงหดมุมไขยแปให้เขากินเีนนนนนนหน่อยแล้วโอ้ยนแรงยาแล้วคนัดยคนหันัดเนื่ยเนี่กปงเรียที่ บ้องเต็มไปมือนี่แทบพักนุวยเข่าปาหนุ่ยเขาปย่้นาขนับเนี่แต้มแต้มสบายดีเลยแต้เห็นอะไรสบายดีเห็นอะไรสบายดีพนมมือขึ้นนบสบายดีเอาต้อมเนี่ เต็มกัใหญ่แล้วเข้าปอนยานแล้วแมปนนอปน,น,ปน,อปนหนึ่งขาน้ำนูนเยะยะันนี้แมนหน้าของ หนักของน้องต้อมนะหนักของน้องต้อมทุกคนตอมแตม้มนะ <c oughs> ไปตรงเนี้ทุกมืออยู่ดิไป,ไปนะพอดีเนาะทุกทุกคนพอดีมาในคลิปเดียวเนาะคลิปเดียวได้เห็นน้องต้อมพร้อมอเลนะ่นแต่ว่าเออแตม้มเนาะไม่เห็นน้องต้อมน้องต้อมมันเอาน้องไปทางใดหุ่นเนาะแต้มอนาแม่พ่อมา มามาเลยอยู่น้ำอ่ายแล้วเนาะพอแม่จ้าง่งุจ้างกกันอกันจะได้โอ้ภาคเหนือภาคส่งให้ลูกให้หลานเราได้โอ้กับภาคมีแต่เข้าในบุญมีเนี่ยบเดียวต้องเขียาเลยอ๋ออีกไปเข้าหุ่นโอยู่ทั้งแก้วมาอยู่ปอนึงต้มอยู่ปอนังอะครับปอสองปอสาม ปสามแล้วเนาะร่มีเยอะติเขาับจ่างนี่ก่อันนาแต่ละมือนะับจ่างโอ้ยอันไเฮ็ดมันยังก่ช่วงนี้นะมันเฮ็ดยังไเฮ็ดบอเฮ็ดยังก็ไปเฮ็ดโอ้ยเกียวเข่าเกยวยางมันยังอันนี้เดมันยังขากินินขวากินนะ ตัวพลางลังเลมแล้วก่อนลูกเขานุ่ยน้องจีขวานี่กินกระดีกินอ่ะดีโอ้ดีซ้ำมืองานนี่อ่ะกินซูมือเอาทางใดมาขอเอากับข้าวอ่ะคอน้งเขาวมาขวากินแซ่ะปะแซ่บโอ้เอากินตางข้าวกับใดแล้วนี่เนาะบุ๊มบิ๊มเขาก็กินอันนี้เลยกินตางข้าวก็เอาสเตรเลียนผู้กิน นี่บ้ล่างหนาที่อิบ้า่างไม่ต้องห้โอ้พ่อแม่พิชกันเขาห้ามเขาเข่นกันใส่บันหันบาดมุดคอยเบาคอยว่ากันอ้อเป็นมันอย่างกันก่อนคอยร่วมกันอ้อพิดกันก่อนีเจ็บจีน่ะอตีกันก่เจ็บคอยเบาคอยวานํากันเอาเนึ นุ่ยปาาเว้ากินเนี่ยกินคนที่ไปกินเน่ยมีใจนะคนอีแอบเนี่มแแ่บวะเนี่ยมอบะลำ่ะลำลครอบใจไอ้ได้ไหม่อ้เอภัหนะคอบใจเด้ไหมเออ่ตัวไปลองครอบใจกันประมาณนิดอกอเ บุ้นนึงไปล่างหนาเนอนุ้ยเนอรล่างหนาเลยมืออื่นมือฮือไปรงเยียนเนาะมือฮือเนาะต่งใจเฮียนหนึ่งซื้อได้น้องนาะน่ะซองมันเฮียนหอดอยุงเฮียนพุ่นเหมือนกับโบเฮียนนะหลุดเป็นจะได้หูบกระซาร์ไอ้บามันมักกวนเข้าเขาก็กวนมันเออพวไแปรงเฮียนมันหนาไายวกมาหาอลไรไ่ซื้อขนมไมาให้กินเลย่ากวนข่าเขาตีเอากวนมาก่ บอคคู่บอกคั่วแบบเขาตีเอาไม่ไมหรวไม่ลรอมามาน้นองนบ่เห็นหน้าไอ้บอาลี่ก่อนเดินเดนแล้วเนี่ยไม่เกลือเกล่ี่ละมนนองบริษณ์ดีบริษณหน้าดีกัคิดทอดนะกาบขีดทอดสี่ขดทอดโอ้ขีดทอดโอ้คิดทอดบลีซ้ำ เสมอเลยเออตั้งใจแค่หนังสือแม่คิดทอดอายนะมึงหน่าอายก็บเจ้าขนมม่ให้กินบ้าที่ป่ะมาณนี่พอนมอสพอจเตียงกันเอาให้ผิงว่ามึงไม่กินนะนะบ้าคุณเจ้าไม่เตียงกันมาแค่นี่น่ะมึงหน่าน้องก็ห้ามเขาเนี่โดยโอ้มึงอายเรื่อยแล้วหมดนะโดยเอาไปสระไอศครับกันเลย ต่างใจเฮ็ดหนังสื้อนะล้วก็ถทำว่ต่างใจเฮ็ดหนังสือมันหนาเนี่ยอ้ยบ้ชื่อไม่ให้ละขนมเนี่ยต่างใจเด้อเ้ยเนยแล้วเมื่อหาผู้ใดนี่ละเมื่อหาไปละเมื่อหายเมเอ้ไอ้ก้าวก่อนต่างใจเฮ็ดหนังสื้อนะเนี่ยเนี่ยโบเอาก้าวก่อนเนี่ยก้าวก่อน

เาากลบกันเลยไปบ้ายละไปเมะไปเมะไปหลีอะมันหนักเขามายามไหมก่าเนาะทุกคนมื่อนี้เขาก็ได้เขามาเยี่ยมยามทางน้องนุ้ยนาะพอดีไม่เห็นน้องน้องแต้มพ้อทุกคนแต่บไปเห็นน้องต้อมน้องต้อมมันเอาลานไปทั้งุ่นเนาะก่สราหรัลิปนี้เขาก็เอามาฝากมาต้อนทุกคนมาเยี่ยมยามน้องๆให้ทุกคนหหายชิอดน้ากันนะเพราะ่ากามีหลายคนที่ถามหาอยู่เฮา นี่โอกาสเท่ากับเข้ามาเยีำๆเนาะมาถามเขากับมือนีกัไอ้ตนน้องนุ้ยเนาะให้อะแตาว่าอาว่าพอแม่ผิดกันเนาะนุ้ยก็น้อยแดนเนาะหามก็บหามบ่ได้เนาะหามก็บใช้ต่คำเ้าซื่อๆนะผิดกันแล้วก็เป็นเมือยเงี้ยเทาก็บพกเข้าใจเนาะเทาก็บอกไปนันนึ่งตะกี้เนาะแต่ว่ากัสงสารน้องนุ้ยอยู่แต่ว่ากัน่าจะดีกันนะบุตรเดียวเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะบาลีกัเอามาฝากมาตอนให้ทุกคนให้หายคิดฮอดทางน้องนุ้ย ล้วก็น้องตอน้องแต้มแล้วก็ทางน้องเนียมเนาะก็คือปกติเน้าชีพของแม่น้องหนุ่ยก็คือฮับจากเนาะทุกคนเนาะส่วนผัวอ่ก็คือเหตุนางบ่ได้ตามเที่ยวเห็ดนต้องกานอะไรเนาะกับมีแต่แม่ที่ว่าคอยซอกเข้าซอกน้ามาสูลูกมาสูผัวกินเนาะการสำรับคลิปนี้บาลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอกระมุนกระใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบาลีตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งป่าสะจักลูกไพกขีเจ็บเนาะสาธุ โอเคสำหรับคลิปนี้บาลี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดแล้วะซส่ไ็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี